กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงก็เดินทาง มาติดตามตัวเลขกับป้าฝันแม่นป้าอ๋อยอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอย่างที่ FC หลายๆท่านเพิ่นคอมเมนต์บอกว่าพอเที่ยงอย่าลืมเด้อไปติดตามตัวเลขกับป้าฝันแม่นแน่งวดที่ผ่านมานี่ เขาถึง75เขาถึง03ครับท่านผู้ชม เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับผม เลขป้าอ๋อยนี่เขาอยู่เรื่อยอยู่ได้ครับท่านผู้ชมบ่ว่าจะเป็น2โตล่าง2โตบนแต่ว่างวดนี้เพิ่นเขางวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่าง คืองวดนี้เพิ่นสิเข้าทั้ง3ตัวบ่ครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็ สุยเฉียดไปเนาะเลข3ตัวเนาะ บ่แน่ได้ครับงวดนี้อาจจะเข้า3ตัวตรงๆก็ได้เพราะว่าพอเที่ยงได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันดีแล้วไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งไปชมนำกัน ตอนนี้พอเที่ยงเดินทางมาถึงศาลเจ้าปู่ศาลปู่ตา อยู่ทางหน้าบ้านป้าอ๋อยครับผมเห็นบ่บ้านป้าอ๋อยหลังนั้นครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามไปฟังเบิ่งนำป้าอ๋อยว่าฝันดีฝันดีได้เลขตัวใดเด็ดๆไปให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้ไปพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะไปเป็นแนวทาง ไปครับไปฟังเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับผม กราบสวัสดีครับ คุณป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เดินทางมาหาป้าฝันแม่นเนาะครับ ผมมาถามเบิ่งตัวเลขนะคุณป้าอีกครั้งหนึ่งครับผม ฝันว่าแนวใดก็ป้า งวดนี้
ฝันว่า เจ้าของล่ะไปเลี้ยงควายกับ คนเฒ่าบ่ทันเฒ่าปานใดดอกผู้หนึ่ง ไปเลี้ยงควายควายนั่นก็ควายเป็นฝูง
โอ้เป็นฝูงเลยบ่
เป็นฝูงเลยไล่ไปนำทางไล่ไปฮอดแล้ว วันนี้ไปเห็นปลาในบวกอุ้ยปลาในบวกคือมาหลายแท้นอก็เลยว่า
อืม
ก็เลยแวะลงไปจับปลาในบวกปลานั้นมีตั้งแต่ปลาเข็ง ได้หลายหลายเด้
ปลาเข็ง
ได้แต่ปลาเข็ง
ปลาเข็งน้ำขอนจังซี่บ่
ปลาเข็งน้ำขอน
อืม
ผู้หญิงผู้หนึ่งล่ะไล่ควายมาเป็นฝูงเจ้าของก็เลย ลงไปจับปลาไล่อันบวก ผู้หญิงนั่นก็ว่าท่านเฒ่าไว้กลางคนนี่ล่ะประมาณ คนประมาณ50กว่าๆนี่ล่ะ
ครับ
เออ ไล่ควายเป็นนำทางเด้ ไปเลี้ยงควายเพิ่นว่า
เพิ่นไปเลี้ยงควาย
ในฝันนั่นเออไปเลี้ยงควาย
ของป้าก็ไปเลี้ยงควายคือกันแต่ว่าควายเป็นฝูง
ไปเลี้ยงควายคือกันแต่ว่า ควายเป็นฝูงก็ไปฮอดแล้วบวกปลาก็บ่ได้เลี้ยงควายได้บัดนี้ลงไปจับปลาในบวก
ลงไปจับปลาเสืออยู่
เออน้ำก็ <laughs> น้อยๆในบวกนั่น
อืม
น้ำบ่หลายปลานั่นหลายหลาย
ปลาเข็งนี่หลายแห้ง
มีแต่ปลาเข็ง ปลาเข็งกับปลาคอน้อย
อืม
แต่ปลาเข็งกับปลาคอน้อย ควายก็ควายเป็นฝูง ในฝันน่ะ จังว่า ฝันก่อนสิแจ้งแล้วได้นี่
ฝันก่อนสิแจ้ง
<laughs> นอนตื่นสามรอบสี่รอบนอนลงไปอีกฝันเว้ย
บ่แม่น บ่แม่นฝันต่อวีกตัว แม่นบ่ป้าหรือฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืน
เมื่อคืนว่านฝันอยู่มันบ่แหนมบ่ชัดนะ
บ่ชัดคือเมื่อคืนนี่
มื้อคืนนี่ฝันมันคัก ควายนั่นควายหลายหลายควายเป็นฝูงบักใหญ่
พูนมาแล้วครับ ป้าพูน
อ้าวมาแล้วบ่
<laughs> สวัสดีครับป้าพูนสวัสดีครับ ควายมีแต่ตัวใหญ่
ควายมันตัวใหญ่ ฝูงบักใหญ่ประมาณ 10 20 โตพุ่นละควายนั่น
แต่ว่าก็ไปเลี้ยงกับหมู่
ไปเลี้ยงกับหมู่ ไปฮอดบวกปลาละว่า วางเชือกงัวเชือกควายไว้ บ่เลี้ยงเลย บัดนี้เซาเลี้ยง
เซาเลี้ยงควาย
เซาเลี้ยง
ไปงมเอาปลา
แม่ใหญ่ แม่นั่นก็ย่างไล่ควายไปนำทางเลย ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆ ควายเป็นฝูง ก็เลยว่า
แต่ว่าป้านี่ไปเอาปลาผู้เดียว
เออ ฝันเลขบ่น้อ ก็เลยว่า
หลายแฮงแม่นบ่ปลา
เอาผู้เดียวตัว มาหาบ่ก็ไปเอาผู้เดียว
ทั้งบนทั้งล่างครับ งวดนี้
ทั้งบนทั้งล่าง เนาะ ได้โทรมันเลย
บ่ว่าจะเป็น 75 บ่ว่าจะเป็น 03 ครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา
อันนี้
ที่ว่าจังได
อันนั้น กล่าวเมื่อคืนนี่ว่า โอ้ย ปู่เอ้ย จะมันผู้ขาไปเอาเลขก็ได้โตมันก็บ่ถืกจักเทื่อ โพดในเถิน งวดนี้ก็เลยว่า อันฝันก็ให้ตีง่ายๆ เด้อพ่อเด้อ ว่าในฝันนั่น
แสดงว่าตีง่ายอยู่
เด้อปู่เด้อ ฝันก็ให้ตีง่ายๆ เด้อ เพิ่นว่า นอนลงไปขอนสิแจ้งอะละว่าฝัน ควายเป็นฝูง บัดนี้ก็เลยว่า ฝันเห็นควายเป็นฝูงนี่ก็ลงไปจับปลาในบวก บวกกับบวกบักใหญ่ ปลาก็หลายหลาย จับได้หลายเด้
จับได้หลายแม่นบ่
จับได้หลาย มีแต่ปลาเข็ง ปลาเข็งก็บ่แม่นปลาเข็งใหญ่ดอก ปลาเข็งน้อย ปลาค่อน้อยนั่นล่ะ
แต่ว่าหันหลายแฮง
เออ หันหลายแฮง
ปลาข่อน
ปลาข่อนส่ำเฮามาทอดนี่ล่ะ
สิตีว่าจังได๋ล่ะป้าบัดนี้
ตีว่าจังได๋ล่ะ
ปลาก็แปดอยู่แล้ว แต่ว่าปลาเข็งมันไม่ตีเข็งจังได๋แล้ว
ปลามันเป็นแปดอยู่แล้วเนาะ
ปลาก็แปด
ควายเป็นฝูง
ควายมันก็สิสี่หั่น
สี่
84 บ่
484 หรือว่า 448 หรือว่า 8 หรือว่า 448 หรือว่า 844 นี่ล่ะ คิดว่า เพราะว่าควายมันเป็นฝูง มีแต่ควายมันหลายแฮง
ควายเป็นฝูง มันก็สิเป็น 48 ตัวควายก็สี่ ปลาก็แปด
8448
8448 เนาะป้าเนาะ
ปลานั้นหมูสิเน่าก็มีเด้
เอาเป็นหยังคือสิเน่า
ตัวสิเน่าก็มีนะน่ะ
ว่ามันสิมีศูนย์ทางหน้าอยู่
084 ติ
แต่ว่าบวกมันก็เป็นศูนย์น่ะได้ คือนางน้อยเพิ่นเว้าสมัยที่ว่าไปเอาตัวเลขนำปู่เจกเนาะ เพิ่นว่าฝันว่าปู่เจกบอกว่าเลขมันอยู่ในอ่างกลมๆ เพิ่นว่าน่ะนะ มันคล้ายๆ กันเด้นี่ แล้วมันสิเป็นศูนย์
084
เป็น 084 จังซี่บ่ป้า
084 หรือว่า 448 หรือว่า 844 นี่ล่ะ
ว่าเลขตองผมน่ะว่าออกยากอีหลีเด้ป้า แต่ว่ามันก็น่าจะเป็น 48 4884 นั่นล่ะ
<laughs>
4884
คิววันไหนมันก็บ่ถึง มันบ่ถึงเอา
โอ้ย แต่งวดก่อนนี่ว่าบอกคิวคัก ฝันว่าป้ากับย่ากับปู่มาหาสามคนแต่บ่แม่นคนเพิ่นเป็นผีเนาะ
มาสามคน
เออบัดนี้ฝันเห็นหมู่คู่อีกคลิปสุดท้ายไปบ้านประพูนนั่น
คู่ 75ได้คู่ตัวนั้น
คู่75ว่าซั่นโอ้ย7557แต่ว่าเพิ่นฝันเอาบักพร้าวมาบัง
เออ
แต่ว่าก็ถือว่าได้บอก FC เพิ่นอยู่เพิ่นได้เขียนอยู่57เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็คู่คนนี้คู่75ยังว่าเอาบักพร้าวอ่อนน้อยโคลกเลยมาวางไว้กล่องละ10
เอาจังซี่สิถามป้าคันส่วนตัวป้าคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวใดเอาฝันงวดนี้
บาท 84
8448
8448
ถ้า3ตัวดิ
สามตัวก็ใส่048 148
048 148
ปลามันตัวบ่ใหญ่
เดี๋ยวจะพูดว่าซีบ่มามันก็บ่ซื้อดอก
048 148
048 148คิดว่าก็บ่ฮู้ดอกคันฮู้จังซั่นก็ขายให้ย่างซื้อแล้วล่ะเนาะ
8 แต่ว่าป้า
สิอยู่อึดอยากอยู่เฮ็ดหยัง
แต่ว่าป้าอ๋อยผัดฝันแม่นอยู่ได้ครับท่านผู้ชม ฝันแม่นอยู่
หลายๆมื้อมาประกอบกัน
ฝันแม่นอยู่ได้บอกตามตรงเฮ้บอกงวดที่ผ่านมาคลิปแรกเพิ่นฝันเกี่ยวกับที่พระเจ้าบอกไปละปูญา มาหาแล้วก็เป็นป่าคนหนึ่งมาหา ก็เป็น03บัดคลิปสุดท้ายเพิ่นฝันเห็นหมู่คู่ก็บอกว่าคันเห็นเพิ่นส่วนมากจะเป็น57ได้เพิ่นว่าแต่ว่ามีกองมะพร้าวมาบังเนาะ7557งวดนี้ก็ได้ต้องฟังจากปากคือเก่าปากปล่อยคือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
53
แต่ว่าท่านผู้ชมลองแปะใส่กันเบิ้งที่ป้าอ๋อยว่านี่ได้ปลาเข็งปลาคอหน่อยเต็มอาญาว่าจะไปเลี้ยงควาย
เออ
แต่ว่าตัวป้านี่เพิ่นแปลเป็นให้4884 084 048หรือว่า148แม่นบ่ป้า
หนึ่งตัวปลาตัวน้อยบ่ใหญ่
เนาะ
ปลาน้อย
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวเลขได้อยู่ได้ครับท่านผู้ชม
ปลาบ่ใหญ่
บ่ตามตรงเนาะ
บ่ได้ซื้อเลขจ้อย
แต่ว่าเฮาก็เดี๋ยวก็ต้องใกล้ๆหวยจะออกเดี๋ยวพอเที่ยงยังไม่ติดตามให้กับป้าฝันแม่นอีกครั้งหนึ่งบ่แน่เกิดป้าแล้วฝันย้ำอีกคือจังหวดที่ผ่านมาได้ทั้งล่างทั้งบนอีกได้ครับท่านผู้ชมบ่แน่ได้งวดนี้พอเที่ยงคิดว่าตั้งเทื่ออาจจะเข้า3ตัวตรงๆเลยก็ได้เด้ เป็นเลขที่งามอยู่เลข8084 048จังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าท่านใดบ่มัก3ตัวก็ตัดเลนเอาเนาะป้าเนาะตัดเลนเอา 8448แล้วก็0440
ตัดเล่นเออตัดเล่น
8008เท่านั้นตัว บ่ได้หลายได้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเที่ยงให้แอดมินของเขาเขียนใส่สมุดให้พี่น้องในแคปหน้าจอให้เบิ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าหลายคนหลายท่านเพิ่นก็บอกพอเที่ยงไม่ดีมาติดตามกับป้าฝันแม่นเด้อเพิ่นว่าป้าอ๋อยนั่นเพิ่นว่า มื้อนี้พอเที่ยงก็ได้ถือโอกาสเดินทางมา หาป้า
ฝันถืออีหลีล่ะมื้อน่ะทั้งบนทั้งล่างอีหลีนั่นล่ะ
เนาะป้าเนาะ ครับก่อนจะเบิ่งตัวเลขเฮาก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
ป้าอ๋อยป้าฝันแม่นครับผมที่ให้ความฝันดีๆตัวเลขเด็ดๆไปให้ท่านผู้ชมได้ลองพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไผมาก็ค่อยจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขนำกันเลยครับผมเนาะ
ค่ะ
ผมท่านผู้ชม ตัวเลขของป้าฝันแม่น ประจำของงวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2565 เนาะครับผมเนาะ ที่ FC บอกให้พ่อเที่ยงมาติดตามในเด้อ ว่าป้าฝันแม่น งวดที่ผ่านมาก็แตกทั้งบนแตกทั้งล่าง งวดนี้ป้าเพิ่นก็ฝันดีเด้อครับท่านผู้ชม ฝันได้ไปเลี้ยงควาย แต่ว่าไปเห็นบวกน้ำ มีปลาน้อยๆ ปลาข่อ ปลาเข็งเต็มอะเยะเพิ่นว่า อู้ ไปเก็บเอาได้หลายเด้อพ่อเที่ยงเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยตีให้ปลากับ 8 ควายนี่เป็น 4 ครับผม ควาย 4 บ่อน้ำ บ่อที่ว่ามันแห้งๆ ที่ไปเก็บปลาเป็น 0 ป้าก็เลยว่าให้มา 048 หรือว่า 084 148 มาใส่ 148 เพราะว่าปลามันเป็นปลาน้อย บ่เป็น 048 ก็เป็น 148 แต่ว่าท่านใดบ่มักสามตัวก็ตัดเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัดเอาครับผม 8448 088 04004 หรือว่า 4114 1881 ก็แล้วแต่ท่านจะมัก 1 กับ 0 แต่ว่าที่ตัดแน่ๆ ก็คือ 4884 เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผม ตัวเลขของป้าฝันแม่นประจำของงวดวันที่ 1 ตุลาคม ไผมักลองพิจารณาเบิ่ง บ่มักให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน แต่ว่าป้าฝันแม่นเพิ่นฝันเข้ามาอยู่เรื่อยได้ครับท่านผู้ชม บ่แน่ได้งวดนี้อาจจะได้สามตัวตรงๆ ก็เป็นไปได้ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณท่านผู้ชมแฟนช่อง ที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะครับผมเนาะ ให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีและโชคดี แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับ เพราะว่าอีกหลายมื้อกว่าหวยจะออกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ลองไปแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับ คลิปนี้พ่อเที่ยงขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ